คดีฆาตกรรมต่อเนื่องของนางสาวสลารัตน์ รังสิวุฒาภรณ์หรือที่รู้จักกันในนามแอมไซยาไนด์ถือเป็นอาชญากรรมสะเทือนขวัญครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทยที่เปิดเผยถึงความรุนแรงของพฤติกรรมฆาตกรที่ใช้ความไว้ใจเป็นเครื่องมือในการสังหารผู้คนใกล้ชิดมากกว่า 14 รายเพื่อหวังที่จะชิงทรัพย์โดยมีแรงจูงใจหลักมาจากปัญหาหนี้สินอันเกิดจากการเสพติดการพนันออนไลน์อย่างหนักและต้องการนำเงินมาหมุนเวียนเพื่อชำระหนี้สินภายหลังการสืบสวนแอมถูกจัดอยู่ในกลุ่มฆาตกรต่อเนื่องหญิงที่มีแรงจูงใจทางการเงินเธอใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวในการเข้าถึงเหยื่อซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นเพื่อนคนรู้จักหรือผู้ที่ทำธุรกิจร่วมกันเช่นวงแชร์โดยลักษณะร่วมของเหยื่อก็คือการที่เป็นบุคคลที่ไว้ใจเธอมีทรัพย์สินหรือเป็นเจ้าหนี้ที่เธอต้องชำระเงินการล่อลวงเหยื่อมักเกิดขึ้นภายใต้กิจกรรมปกติและดูไม่น่าสงสัยเช่นการไปทำบุญการนัดพบเพื่อทำธุระหรือการร่วมรับประทานอาหารเพื่อให้ง่ายต่อการลงมือส่วนอาวุธร้ายที่เธอใช้นั่นก็คือสารไซยาไนด์สารพิษที่ออกฤทธิ์เร็วและรุนแรงทำให้เหยื่อเสียชีวิตในลักษณะคล้ายอาการหัวใจล้มเหลวหรือในบางรายก็อาจจะดูเหมือนว่าสมองขาดออกซิเจนแบบเฉียบพลันซึ่งเป็นกลวิธีที่ช่วยให้การตายดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติยากต่อการสืบสวนในเบื้องต้นและเมื่อเหยื่อเริ่มมีอาการป่วยหนักหรือเสียชีวิตแอมจะฉวยโอกาสชิงทรัพย์สินที่มีค่าทั้งหมดที่ติดตัวไปในทันทีไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าโทรศัพท์หรือแม้แต่เครื่องประดับเพื่อนำไปจำนำหรือขายต่อใช้หนี้พนันที่เธอสร้างขึ้นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนคดีอย่างเป็นทางการนั้นก็คือภายหลังการเสียชีวิตของนางสาวสิริพรขันวงศ์หรือคุณก้อยในปีพ.ศ. 2566 เมื่อผลชันสูตรศพกลับพบสารไซยาไนด์ในร่างกายอย่างชัดเจนซึ่งกระตุ้นให้ครอบครัวและเหยื่อรายอื่นๆที่เคยเสียชีวิตอย่างน่าสงสัยในช่วงปีพ.ศ. 2558 ถึงปีพ.ศ. 2565 เริ่มตระหนักถึงความเชื่อมโยงกันกับแอมเพราะผู้ตายส่วนใหญ่นั้นมักจะเป็นคนรอบตัวแอมหรือว่ามีความสัมพันธ์ไปเที่ยวกับแอมตลอดก่อนที่พวกเขาจะบังเอิญเสียชีวิตในเวลาต่อมาญาติของผู้ตายจึงได้ทยอยเข้าให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตที่เชื่อมโยงกันกับแอมนั้นเพิ่มขึ้นถึง 14 รายและผู้รอดชีวิตอีก1รายโดยกระบวนการสืบสวนนั้นมีความละเอียดอ่อนและซับซ้อนเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องย้อนรอยไปนานกว่า 8 ปีพนักงานสอบสวนและทีมผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ต้องทำการรวบรวมพยานหลักฐานจำนวนมหาศาลโดยมีความยาวมากกว่า 26,000 หน้าโดยเจ้าหน้าที่มีการใช้หลักฐาน3ส่วนหลักอย่างครอบคลุมได้แก่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ผ่านการขุดศพเหยื่อหลายรายขึ้นมาตรวจพิสูจน์เพื่อหาร่องรอยของสารพิษแม้จะมีการฝังไปนานแล้วก็ตามซึ่งเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในการเชื่อมโยงเหตุการณ์เข้าด้วยกัน หลักฐานทางเทคนิคและการเงิน ได้แก่ภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ที่เกิดเหตุบางแห่ง ที่แสดงถึงพฤติกรรมของแอม และที่สำคัญก็คือ หลักฐานทางการเงินที่แสดงให้เห็นถึงเส้นทางการกู้เงิน หรือการเป็นหนี้ และการนำทรัพย์สินของเหยื่อไปจำหน่ายหลังการเสียชีวิต ซึ่งสอดคล้องกันอย่างแรงกับแรงจูงใจในการก่อเหตุ ซึ่งคำให้การของพยานทั้งคำให้การของญาติเหยื่อที่ยืนยันความสัมพันธ์ทางการเงิน และที่สำคัญที่สุดก็คือคำให้การของผู้รอดชีวิตจากการถูกวางยา ซึ่งได้ยืนยันวิธีการก่อเหตุของแอมได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง เช่น อดีตสามีที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทนายความที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาช่วยเหลือในการซ่อนเร้นหรือทำลายหลักฐานบางส่วน และคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในที่สุดก็ถึงบทสรุปในคดีแรก โดยพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องนางสาวสลารัตน์ในข้อหาต่างๆ รวมกันมากกว่า 75 ข้อหา ครอบคลุมเหยื่อ 14 ราย และผู้รอดชีวิตอีก1ราย และเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 ศาลอาญาได้มีคำพิพากษาในคดีของนางสาวสิริพรขันวงหรือคุณก้อย โดยศาลชี้ว่าการกระทำของจำเลยที่มีต่อเนื่องและเป็นระบบถือเป็นเครื่องชี้ชัดเจนถึงเจตนาในการฆ่าและชิงทรัพย์ ศาลตัดสินว่าแอนมีความผิดจริงในหลายข้อหาหลัก เช่น ฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เพื่อสะดวกในการชิงทรัพย์ ฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ฐานปลอมปนอาหารยาหรือเครื่องอุปโภคอื่นๆ เป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย โดยศาลมีคำสั่งลงโทษประหารชีวิตแอมสลารัตน์ซึ่งเป็นบทลงโทษสูงสุดตามกฎหมาย นอกจากนี้ในคำพิพากษายังมีความคืบหน้าสำหรับจำเลยร่วมด้วย เช่น อดีตสามีหรือพลตำรวจโทวิทูล รังสีวุฒาภรณ์ถูกตัดสินจำคุก 1 ปีกับอีก 4 เดือน ในฐานความผิดช่วยไม่ให้ผู้กระทำผิดรับโทษ และร่วมกันซ่อนเร้นทำลายหลักฐาน เนื่องจากให้การเป็นประโยชน์ ส่วนทางทนายความหรือนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ถูกตัดสินจำคุก 2 ปีในฐานความผิดเดียวกันคำพิพากษานี้ได้เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จในการนำความจริงทางนิติวิทยาศาสตร์และหลักฐานแวดล้อมมาสู่กระบวนการความยุติธรรมเพื่อลงโทษฆาตกรที่กระทำการอย่างเลือดเย็นและเป็นระบบ ซึ่งแม้ว่าคดีที่เหลืออีก10 กว่าคดีนั้นยังคงอยู่ระหว่างการดำเนินคดี แต่คำตัดสินในคดีแรกนี้ได้สร้างบรรทัดฐานที่ชัดเจนในการต่อสู้กับอาชญากรรมที่ร้ายแรงและยืดเยื้อนี้ และสุดท้ายนี้คดีนี้สอนอะไรคุณบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ครั้งนี้ หรือคดีหน้าถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวของใครพิมพ์ความคิดเห็นของคุณมาได้เลยนะคะ เราจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดและหลอนรอบโลกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ